ล่าสุดหมอดูดังระดับประเทศถึงขั้นด่ากูแล้วนะหมอดูดังระดับประเทศลูกศิษย์ส่งให้กูดูกูอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะด่ากูว่าเด็กเมื่อวานซืนกูตกใจมากนะกูก็เลยตอบไปว่าอ๋อมึงก็แก่กะโหลกกะลาเหมือนกันมึงด่ากูเป็นเด็กเมื่อวานซืนมึงก็แก่กะโหลกกะลาพอกันกูบอกแล้วนะอย่ามาด่ากูอย่าให้ต้องถอนงอกกันงอกมึงเนี่ยมีแต่ความเลวความชั่ว เพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กต้องถอนหอกทําตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน้าเคารพนับถือทําตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้สมกับครูบาอาจารย์ในการที่มึงสอนมึงทําอย่าเที่ยวตําหนีติต,ติงละลานชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของมึงกูพูดทุกอย่างตามหลักสัจจากความจริงกูพูดทุกอย่างตามหลักคําสอนพระเจ้ามึงปฏิเสธทุกอย่างในหลักคําสอนพระเจ้า มึงไม่ได้เอาหลักคําสอนพระพุทธเจ้ามีแต่แอบอ้างเอาคําว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสุดแต่ทําเดลฉานวิชาศึกษาแต่ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่มีอะไรเลยที่มึงสอนออกมาจะเป็นหลักคําสอนของพระศา,าสดาสัมมาสัมพุทธะแต่มึงมีหน้ามาตีกูด่ากูว่าเป็นเด็กเมื่อวานสืดศึกษาธรรมะไม่ละเอียดละอ,อ่ไม่ปฏิบัติตามธรรมไม่มีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กูคือพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์กูมี ไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูครูพวกมึงมีครูคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่มีอย่ายุ่งวุ่นวายกับกูเลยมึงสู้ความจริงกูไม่ได้หรอกถ้าแน่ก็มาคุยกันถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้มันสามารถเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่กูพูดตามหลักคำสอนจัดได้นะกูจะเอาความจริงไปฟาดหน้ามึง กูจะเอาความจริงไปถอนหงอกมึงเพราะมึงด่าก,กูว่าเด็กเมื่อวันซืนกูจะเอาความจริงไปตีหน้าความเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาแกะกะโหลกกะลาแบบมึงเอาตามนี้นะเดี๋ยวจะหาว่ากูหงอไม่พูดเลยอันนี้กูไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่มึงพูดมันเป็นการสำมลอกสันดานความเลวความชั่วออกมาแทนที่จะอยู่ดีๆอยู่สงบสงเงียบเงียบ แต่ดันสำลออความเลวความชั่วสันดานออกมาคือการกระทำหรือคำพูดคำวาจาของมึงเองคิดดีๆนะจะพูดจะเถียงกับกูคิดดีๆก่อนกูพูดทุกอย่างตามหลักเหตุผลตามหลักสักจจะาความจริงกูพูดตามหลักสักจจะาความจริงของสัมมาสัมพุทธะมึงพูดทุกอย่างอยู่บนความเชื่อไม่มีหลักสักจจะาความจริงเลยแม้แต่ประการเดียวสิ่งที่มึงพูดออกมาเรียกว่าแสงหิ่งห้อย สิ่งที่กูกําลังพูดอยู่เรียกว่าแดแสงตะวันแสงหิ่งห้อยกับแสงตะวันนะคิดดีๆแล้วด่ากูไม่ได้โพสต์เดียวนะถ้าด่ากูโพสต์เดียวกูจะไม่ว่าเลยไอโพส์ยาวๆอ่ะนะลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูเฉยๆมากเลยกูไม่รู้สึกอะไรเลยกูแค่ตกใจนิด,นด กูไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนนับหน้าถือตามากขนาดนี้จะใช้วาจาชั่วหยาบเช่นนี้ในการตำหนิตีติงคนอื่นกูไม่คิดเลยจริงๆริตอนแรกกูคิดว่าโพสตเนี่ยจะจบไปนะกูก็เฉยๆมีคนส่งให้กูดูอีกจนกูต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลายโพสต์มากหลายโพสต์มากที่พูดแขวกูอะไรกูสารพัดหลายโพสต์มากกูต้องจัด ไม่จับไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวเหิมเกรมเขาพูดถึงใครค้าใครค้าพวกมึงก็สารแนแล้วเกินใครค้าใครค้าสู่รู้สารแนจะต้องรู้ให้ได้ว่ากูด่าใครสารแนจริงๆ กล่วมหาสัจจันร์ไทยแลนด์มึงรู้ปะอะไรกูจะพูดให้มึงฟังนะสิ่งที่กูตลกปกฮามากที่สุดคือทุกวันเนี่ยมึงรู้หรือเป่าว่าคนเนี่ยกลัวกูมากนี่คือสิ่งที่กูแบบมหาสัจจันร์มากกลัวกูกลัควคนเนี่ยนเนี่ยกูนเนี่ยกูเนี่ยแล้วมึงดูสภนะาพกูนะหัวล้านตัวดำผอมๆกระลองกระลองถือกระโถนใบหนึง่งเป็นอาวุธ กลัวกูเนี่ยกลัวกูกลัวเลยมึงดูสภาพกูน่ากลัวไหมเนี่ยมึงดูเอาเนี่ยถ้ากูทําอย่างเงี้ยกลัวไหมน่ากลัวไหมน่ากลัวมากโคตรน่ากลัวเลยสิ่งที่มหัศจรรย์รู้ไหมใครที่กลัวกูหมอดูล่างทรงคนทําพิธีกรรมสะดอกคอต,ต่อชะตาพระดูดวงพระล่างทรง ถ้าทาพิธีกรรมสะดอกข้อต่อชะตามึงจะดูเลยแล้ว,ว่าคนที่เกลียดกูจะอยู่ในเวนี้หมดมันกลัวกูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเอาความจริงพูดเพราะกูเอาความจริงออกมาประจานเพราะกูเอาความเลวความชั่วออกมาเปิดเผยต่อหน้าทําให้อะไรรู้ไหมทาให้พวกมึงอ่ะลืมหูลืมตาทําทให้พวกมึงหูตาสว่างทําให้พวกมึงฉลาดทําให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นกลลวงกลหลอกทําให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นความเห็นผิด เขาไมันบงรู้ว่าตามหลักสัจจาความจริงและเหตุผลตามหลักคําสอนพระุทธเจ้าเป็นยังไงมันเลยกลัวก็เลยเริ่มอะไรเริ่มด่ากูเริ่มเกลียดกูเริ่มบูลลี่กูเริ่มแอนตี้กูเริ่มต่อต้านกูแปลกไหมคนที่กําลังขวนขวายในการปกป้องพระศาสนารักษาพระธรรมทําให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปตามดวงชะตาราศี เวทมนต์คุณใสสะดอกข,ข้อต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเบิดแว่นเวียนเทียนทำพิธีสัตว์แก่สัตว์ลำบูชาไฟแล้วจ่ายเงินจ่ายทองกลัวกูกลัวกูกับน้ำไหลไปดับถึงขั้นล่างทรงจะเริ่มขอดีเบตกูออกทีวีกูไม่กลัวนะกูรับแต่ถึงเวลาต่อหน้านะกูไม่ด่าหรอกกูเอาความจริงไปฟาดอย่างเดียวมึงจำไว้นะกูรู้จักกาลเทศะเวลากูคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กูยกมือไหว้ เขาไม่ใช่ลูกศิษย์กูแม้จะเด็กกว่ากูกูก็ยกมือไหว้มึงจําเรื่องนี้ไว้อย่างหนึ่งใครเกลียดกูกูก็ยกมือไหว้เวลาเจอต่อหน้ากูจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาดหลายต่อใครแม้เขาจะเกลียดชังกูขนาดไหนแม้เขาจะรังเกียจรังงอนกูขนาดไหนกูก็ยกมือไหว้เขาแล้วกูไหว้ก่อนด้วยอยู่ต่อหน้ากูจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ดา่าไม่อาฆ่าพยาบาทมาดหลายกูจะสำรวมระวังที่สุดเท่าที่จะทำได้ กูจะมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ความสุภาพเรียบร้อยตามฐาน,นะกาลเทศสารที่กูต้องอยู่ในบริบทนั้นแต่ในไรสดกูใส่เต็มกูจัดเต็มเพราะอะไรนี่คือเวทีกูนี่คือสไตล์การสอนกูนี่คือวิธีการแก้ไขความเห็นผิดของกูนี่คือการฉะปาะชะดะในการทําลายอีพุ่งเดจฉานวิชาจะทําทลายให้หมดกูบอกแล้วกูเกิดมาเพื่อทําลายล้าง ทำลายอะไรทำลายกิเลสในใจมึงทำลายอะไรทำลายเดรัจฉานวิชาที่พวกมึงมีความเห็นทิ่ิกอยู่กูจะเกิดมาเพื่อทำลายกูจะไล่เอากระโถนเนี่ยทำลายสันดานชั่วๆเร็วๆของมึงแล้วกูจะไล่ทำลายอีเดรัจฉานวิชาทั้งหมดกูไม่ได้ลกูไม่ได้ทำลายหมอดูนะกูทำลายศาสตร์วิชาเพราะอะไรมันไม่ใช่สัจจความจริงดังนั้นเวลากูดา่ากูชี้โทษกูตําหนิตรติง กูไม่ไตําหนิตีติงที่ตัวหมอดูกูตําหนิต่อาศาสตร์กูตําหนิต่อความเลวความชั่วกูตําหนิต่อพฤติกรรมการกระทําที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการทําให้คนมีความเห็นผิดนี่ต่างหากที่กูตําหนิคนที่พูดด่ากูเนี่ยนะหมอดูระดับประเทศเนี่ยบอกว่ากูเนี่ยใช้การโกหกคําโตบอกว่ากูเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่กูเนี่ยด่าเขาเอามาให้ดูหน่อยกูฝากไปหน่อยนะ ใครที่รู้ฝากไปบอกหน่อยเอาวิดีโอที่กูด่าเขาไมหมกูดูหน่อยแล้วพูดว่ากูโกหกคำโตที่กูไม่เคยด่าเขาเอาไาหมกูดูหน่อยถ้ามีวิดีโอที่กูด่าเขาจริงๆไม่นับอันนี้นะเพราะอันเนี้ยกูด่าแล้วอันนี้นับไม่ได้นะเพราะกูกาลังด่าอยู่ไม่ต้องนับอันนี้กูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ากูเคยด่าเขาไปเอามาถ้ากูด่าเขาจริงเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาแล้วด่าเขาจริงบริภาทเขาจริงกูจะก้มขอโทษตรงนี้เลย กูจะขอโทษตัวนี้เลยเพราะกล้ากล่าวตู่กูว่ากูโกหกทำโตกูเคยเอ่ยชื่อเขาจริงเอ่ยชื่อจริงเลยยอมเลยเอ่ยชื่อจริงเอ่ยว่าอะไรขออนุโมทนากับอาจารย์ท่านนี้ไดยนะโอ้ยดีมีประโยชน์มากเลยเพราะอะไรเพราะเขาอนุโมทนาบุญมาเขาร่วมทําบุญมาสองหมื่นบาทตอนที่กูทําบุญถวายหลวงพ่ออินถวายล้านห้าถวายวัดป่านะคาน้อยเขาร่วมมาสองหมื่น กูเอ่ยชื่อเขาเพอต้องการอนุโมทนาสาธุกับเขาที่เขาร่วมในการบริจาคมานั่นแหละคือการเอ่ยชื่อและเอ่ยในทางที่ดีไม่ได้เอ่ยในทางที่เสียหายเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจใหม่ถ้ามีคลิปนั้นส่งมากูจะอัดวิดีโอขอโทษกูเป็นคนไม่มีอัตราต,ตัวตัวไม่มีมารยาทิถิกูสามารถยกมือไหว้ขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เลยถ้ากูบริภาจริงแต่ถ้ากูไม่ได้บริภาจริง คนที่ควรขอโทษคือมึงนะไม่ใช่กูเพราะมึงใส่ร้ายป้ายสีเริ่มทําสันดานชั่วๆเร็วๆใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นได้ัำไม่จริงโมคะบุรุษลำพังทำเดรัจฉานวิชาก็แย่พอตัวอยู่แล้วยังใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นได้วยัำไม่จริงอีกโมคะบุรุษกูว่จินตนาการได้เลยนะ กูมองออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเริ่มกูเห็นเงียบม,มาตั้งนานตาหลังมาเริ่มเดือดเนื้อร้อนใจเพราะอะไรแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มเดินห่างจากมันแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มฉลาดขึ้นกูไม่ได้พูดเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะกูพูดทั้งหมดเลยที่มึงออกมาดิ้นกันเนี่ยแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหามึงเริ่มฉลาดขึ้นแล้วแสดงว่าลูกหินลูกหามึงที่เคยดูเดือนทาพิธีกับมึงเนี่ย เริ่มหนีตัวตีตัวออกหาก่างเริ่มโพสต์เริ่มแชร์คลิปวิดีโอกูสแสดงว่ามันเริ่มมีเหตุปัจจัยแบบนี้มันเลยเริ่มดิน้นเพราะคนเริ่มตาสว่างคนเริ่มฉลาดออกจากไสยศาสตร์ออกจากเดจฉามวิชาก็เลยพยายามเริ่มโป้องกันตัวเองอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้พวกมึงเนี่ยรู้หลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้ามึงฟังเอานะคนคนหนึ่ง ที่พยายามจะให้พวกมึงเนี่ยได้ยินได้ฟังคําสอนพระเจ้าให้มึงอยู่บนหลักเหตุและหลักผลอยู่บนหลักการกระทําทางกายวาจาและใจคือการกระทําของตัวมึงเองทําสิ่งไหนย่อมได้รับผลของการกระทํานั้นไม่ทําสิ่งไหนมึงย่อมไม่ได้รับผลของการกระทํานั้นเนี่ยคนคนหนึ่งกาลังสอนความฉลาดให้มึงกับอีกคนหนึ่งกําลังพยายามว่าอย่าไปเชื่อมันนะ พวกเราทุกคนต้องมีดวงชะตาเป็นที่ตั้งประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาเราจะเริญเติบโตมาด้วยพิธีกรรมเหล่านี้มันจริญเติบโตมาด้วยหมอดูล่างทรงเราต้องรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้การสอดข้อต่อชะตาการทำพิธีลัคนาราศีดวงดาวในการเกิดมันมีผลต่อการรักษาชีวิตมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองพวกเราต้องช่วยกันรักษาตัวนี้ไว้นะพวกเราต้องเสียเงินให้หมอดูกันนะพวกเราต้องเสียเงินให้ล่างทรงกันนะพวกเราต้องรักษาล่างทรงหมอดูสอดข้อต่อชะตาพิธีกรรมเหล่านี้เราต้องรักษาไว้นะ พวกเราต้องช่วยกันรักษาในการเสียเงินเสียทองนะพวกเราต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับหมอดูร่างทรงต่อไปนะพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการดูดวงพวกเราต้องใช้ชีวิตด้วยการเอื้ออำนวยต่อการดูดวงนะพวกเราต้องปกปักรักษาคุ้มครองหมอดูไว้นะพวกเราอย่าไปใช้ชีวิตบนการกระทาของตัวเองพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อพวกเราอย่าไปใช้ชีวิตด้วยการกระทําทางกายวาจาใจสุจริตด้วยตัวเองพวกเราต้องขวนขวายในการบนบานสาลกก่าวทําพิธีสดอข้อต่อชะตากันนะเนี่ย มึงฟังเอาสิคนหนึ่งขวนขวายในการที่พวกมึงมีความเห็นผิดไปเรื่อยโง่ลงไปเรื่อยดักดาไปเรื่อยอีกคนหนึ่งพยายามที่มึงจเจริญขึ้นจเจริญขึ้นมึงฟังเอาว่ามึงจะเชื่อใครพิจารณาเอาเองกูบอกแล้วถ้ากูพูดเนี่ยกระเทือนยิ่งหมอดูล่างทรงออกมดาด่ากูมากเท่าไหร่มึงยิ่งกระเทือนมากขึ้นตัวนั้นเพราะกูจะตอบโต้ด้วยหลักสัจจะความจริงมึงไม่มีทางเถียงความจริงพ้น มึงจะอ้างประเพณีปู่ย่าตายายทาํตามตาม,ตามกันมาสืบทอดกันมาต้องรักษาขนธรรมเนียยกูไม่สนใจขนมนียป,ประเพณีกูสนใจแค่หลักธรรมคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั่นคือเงื่อนต้นเงื่อนปลายเป็นที่สุดแห่งการผลุกกูได้ยินบางประโยคด้วยนะใช้คําว่าอะไรรู้ไหมสุดโตงเดี๋ยวกูขออ่านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว,เ,ยว,เ,ยวเนื่องจากว่าเขาดังระดับประเทศ จะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันได้ง่ายจะเกิดการกระเทือนกันได้ง่ายคนจะเข้าใจผิดได้เดี๋ยวกูจะขออ่านให้ฟังเฮ้ยใครมีวะส่งให้จริงดิวะเดี๋ยวจะหาเจอปะเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่านทั้งหมดนะกูจะอ่านบางคําบางประโยคให้มึงฟังว่าเขาพูดถึงหลักคําสอนพระเจ้ายัางไงเดี๋ยวกูหาก่อนใครเป็นคนส่งให้กูดูก็ไม่รู้ใครเขาไม่รู้เขาสารแน่ส่งให้กูดู เฮ้ยใครมีวส่งมาในส่วนตัวให้กูดูอีกทีดิวะหามไม่เจอวะกูจะขยี้เฮ้ยส่งมาในส่วนตัวให้หน่อยดิวะในในใน,ในแอปเขียวยอ่ะในไลน์อ่ะใครรู้ว่าส่งมาอีกทีดิกูจะขยี้ให้แหลกเป็นยาหยอดตาเลย เมือนสมบัตพุทธกาลอะพระพิสุเหาะขึ้นไปเอาบาดเอาบาดอะไรนะเอาบาดไม้ใช่ไหมหวังอยากได้ทรัพย์ของคฤหัหั์พระพุทธเจ้าสั่งเลยหมดขยี้บาดไม้นี้เอาไปทํายาหยอดตาแล้วสั่งพระพุทธเจ้าสั่งเลยว่าห้ามต่อจากนี้ห้ามมีพระพิสุรูปใดใช้บาดไม้ประเภทนี้อีกห้ามใช้ใครใช้ปาประบัติสกิยาปจิตติกูจะขยี้ อ่ะส่งมาแล้วเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูเอาบางบางข้อนะบางข้ออ่านยาวไม่ไหวเยอะนี่วันนี้มีไอ้บ้าคนหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ไอ้บ้าคนหนึ่งปกติถ้าเราเชื่อศรัทธาใครอะไรต้องมีผลประจักษ์เชิงสำลิศชีวิตมึงประจักษ์เชิงสำลิศอะไรบ้างเหรอ สำลิดในการทำพักอะไรเครื่องรางของขังอย่างหนึ่งแต่เจ๊งอย่างนี้เหรอหรือยังไงไม่เข้าใจนั่นเรียกว่าประจักษ์หรือเปล่าประจักษ์แจ้งเลยว่าขายไม่ได้เป็นหนี้เป็นส